พี่ท่านนี้ชื่อพี่จุ๋มนะคะ กับวัยเข้าเลขสี่อัพนะคะ ซึ่งพี่จุ๋มอะค่ะก็มีปัญหาที่เป็นถุงใต้ตาบวม แล้วก็รอยหมองคล้ำบริเวณใต้รอบดวงตานะคะ วิธีการใช้ก็บีบครีมพอประมาณนะคะ ทาเบาๆค่ะ บริเวณใต้รอบดวงตาหรือจุดที่เราต้องการ สังเกตง่ายๆเลย ทาเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีค่ะ ถุงใต้ตาของพี่จุ๋มค่ะ ก็เริ่มจางหายไปแล้วนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆค่ะ ที่อยากดูแลให้ตัวเองอ่อนเยาว์นะคะ ย้อนวัยได้ ห้าถึงสิบ ปีนะคะ ฝากไว้กับตัว Re Skin ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ